กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาและประชาชนชาวไทยชาวโลกและชาวต่างดาวทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบผม Action Channel Master TV เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกมเกมหนึ่งครับที่บอกเลยว่าภาพสวยที่สุดณตอนนี้ก็สำหรับผมนะครับผมว่าเกมนี้ภาพสวยที่สุดในใจผมเลยนะครับณตอนนี้ผมนะ ก็บอกเลยว่า ผมนั้นมีอะไรจะมาบอกครับผม ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้ป่ะนะแต่ผมบอกไว้ก่อนเลย คือว่าช่องผมอะจะทำคลิปเกี่ยวกับ spoil อนิเมะครับผม ผมไม่รู้ว่าจะไปได้สวยหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเลยมาถามท่านผู้ชมดูว่าผมควรจะทำดีไหม ก็ให้ท่านผู้ชมก็กรอกคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับผมควรทำ spoil อนิเมะหรือเปล่าครับผมได้ข่าวว่าลิขสิทธิ์มันแรงด้วยนะครับผมเลยถามผู้ชมว่าผมควรทำดีไหม แล้วก็ต้องขออภัยที่ผมหายไปนานด้วยครับผมพอดีว่าผมคิดอยู่ว่าจะ spoil อนิเมะเรื่องอะไรดีครับผมถ้า spoil จริงๆผมต้องหาเรื่องไว้ก่อนนะคือตอนนี้ผมยังไม่มีเรื่องอะไรที่จะ spoil เลยครับผม ก็ ความจริงอะผมหา background ที่จะประชาสัมพันธ์ไม่เจอผมเลยเอาเกมนี้แหละมาครับผมเห็นภาพมันสวยดีผมอะ โอ้โหโคตรสวยสวยมากเลยครับท่านผู้ชม ก็ชื่อเกมขอไม่บอกแล้วกันเป็นความลับขั้นสุดยอดของผม ก็บอกเลยว่าโอ้โหภาพแม่งโคตรสวย โอ้สมกับบรรยากาศจริงๆก็ที่ผมไม่เปิดเว็บแคมเนี่ยเพราะว่าให้ดื่มด่ำกับบรรยากาศของเกมนี้ครับผม เฮ้ยเสียงใครเดินวะ เจ๋งใช่ไหมล่ะ <coughs> ก็ใครผม spoil อนิเมะเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้ผมนะแต่ผมต้องพิจารณาอีกทีว่าผมจะทำดีไหมเฮ้ยผมจะทำหรือเปล่ากับอนิเมะเรื่องนั้นก็ ใครให้ผม spoil อนิเมะเรื่องไหนก็คอมเมนต์มา ก็คอมเมนต์เนี่ยก็พิมพ์มาก่อนว่าผมควรจะทำดีไหมเพราะว่าเห็นหลายช่องทำมันไม่มีใครทำกันอะเพราะกลัวเรื่องด้านของลิขสิทธิ์ด้วยส่วนใหญ่เขาจะไป spoil หนังกันนะผมว่า ใช่แต่ผมว่าหนังแล้วดูท่าทางจะไม่มีใครสนใจเอาอนิเมะแหละ ผมก็ต้องลองคิดอีกทีดูนะครับ โอเคครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากผมต้องขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีท่านผู้ชมดูต่อไปครับผมนะ ก็อยู่บ้านนะครับห่างไกลโควิดกันด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้ยัน จบนะครับผม โอเคคลิปนี้จะไม่ตัดต่อนะ ใช่คลิปนี้จะไม่ตัดต่อก็จะลงเลยครับผม โอเคครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ